สวัสดีครับโค้ชชื่อวิคอนนะครับวันนี้โค้ชจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายนะครับในช่วงวันหยุดสงกรานต์ของเรานะครับโดยโค้ชจะแบ่งเป็นสามวัน วันแรกนะครับโค้ชจะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับวันที่สองโค้ชจะเป็น power นะครับวันที่สามโค้ชจะแบ่งเป็น strength นะครับโดยก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะครับเราจะ warm up ร่างกายแบบเคลื่อนไหวนะครับแต่เราจะอยู่กับที่นะครับโดยโค้ชจะสาธิตให้ดูนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มท่า warm up ร่างกายท่าที่หนึ่งนะครับโดยให้น้องยืนปกติก่อนแล้วใช้เท้านำเท้าตามสมมติน้องเลือกเท้าซ้ายให้เท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าเท้าขวาอยู่ด้านหลังนะครับโดยเท้าซ้ายติดพื้นเท้าขวาเหยียดตรงพร้อมงอเข่าเล็กน้อยก้มไปด้านหน้าพร้อมยกตัวขึ้นใช้มือลูดขึ้นโฟกัสรู้สึกหลังขาเยอะขึ้นรอบหนึ่งรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่น้องค่อยๆเพิ่มความลึกของกล้ามเนื้อขึ้นเพื่อให้กล้ามเนื้อเตรียมพร้อมในการที่เราจะออกกำลังกายกันนะครับผมแต่โค้ชจะให้ดูฝั่งด้านข้างโค้ชอันดายกตัวช้าๆโฟกัสหลังขา โอเคนะครับ โอเคครับต่อไปเราจะเป็นท่า warm up ท่าที่สองนะครับโดยเราจะยืนเท้าที่สบายๆนะให้มี balance นะครับโดยเราจะยกเท้าขึ้นมาด้านหน้าและใช้มือสองข้างแตะกันสลับนะครับเช่นโค้ชยกเท้าซ้ายขึ้นมาใช้มือขวาแตะกันแบบนี้นะครับเช็ค balance ตัวเองด้วยนะเท้าที่เป็นฐานแบบนี้ให้ ชิดพื้นไม่กระดกตามให้ตรงข้ามกันขวากับซ้ายซ้ายกับขวา โอเคนะครับต่อไปเป็นท่าที่สามนะครับเราจะเริ่มวอร์มสะโพกนะครับโดยเราจะยืน เหมือนเดิมนะครับยืนให้สบายๆโดยการเริ่มเท้าขวาหรือเท้าซ้ายก็ได้สมมติโค้ชเริ่มเท้าขวาให้ยกเข่าขวาขึ้นมาสูงๆเปิดออกด้านข้างให้รู้สึกสะโพกมีการเคลื่อนไหวนะครับเช็ค balance ตัวเองด้วยนะครับเปิดออกยกให้สูงเท่าหัวไหล่เท่าสะโพกนะครับ เปิดออกด้านข้างเปิดออกด้านข้างเช็ค balance ตัวเองให้รู้สึกสะโพกนะครับมีการยืด ถีบลงยกขึ้นเปิดออกด้านข้างเช็ค balance ด้วยนะครับโอเคนะครับต่อไปจะเป็นท่าที่สี่นะครับเราจะวอร์มหลังนะครับแล้วก็ขานะครับโดยการยกเข่าขึ้นมาใช้มือแตะหลังคอก่อนอย่างแรกยกเข่าขึ้นมาขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวานะครับใช้ลำตัวในการบิดเราจะไม่พับข้อศอกไปแตะเข่านะครับใช้ลำตัวบิดแขนกางออกเช็ค balance ตัวเองทุกครั้งในการวอร์มยกขึ้นมาขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวาอย่ายกแรงนะครับอย่าบิดแรงนะครับเดี๋ยวเข่าตัวเองจะเขียวนะครับระวังด้วยยกขึ้นมาขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวา โอเคนะครับ โอเคครับต่อไปเป็นท่าที่ห้าครับต่อไปเราจะเป็นการวอร์มน่องนะครับเราจะยืน ให้สบายๆนะครับเป็นการเขย่งปลายเท้าขึ้นพร้อมยกแขนนะครับ ท่านี้จะเป็นการวอร์มน่องนะครับแล้ววอร์มข้อเท้านะครับเป็นการเขย่งยกเขย่งขึ้นยกพร้อมยกแขนเขย่งขึ้นพร้อมยกแนให้รู้สึกตรงน่องนะครับขยิงใช้ปลายเท้าค้างไว้ลง ยกขึ้นลง ยกขึ้นลง ขึ้นลง ต่อไปนะครับจะเป็นท่าที่หกครับจะเป็นการวอร์มต้นขาด้านในนะครับ โดยการเท้าเอวยืนเท้าให้กว้างกว่าข้างหลังเล็กน้อยนะครับเราจะทิ้งน้ำหนักไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่นโค้ชจะทิ้งไปฝั่งซ้ายก่อนทิ้งน้ำหนักฝั่งซ้ายโดยการงอเข่าฝั่งซ้ายเล็กน้อยพร้อมทิ้งสะโพกไปด้านข้างให้รู้สึกต้นขาด้านในฝั่งนี้ แล้วเปลี่ยนฝั่งครับสลับกันปึ๊บย่อเยอะๆทิ้งสะโพก ทิ้งสะโพกไปด้านหลังพร้อมงอเข่าเล็กน้อยให้รู้สึกต้นขาด้านในนะครับท่านี้ วอร์มปึ๊บ คืนช้าๆทิ้งสะโพกเท้าช้าเป็นเท้าไปด้านข้างด้านนอกชิดพื้นทั้งคู่นะครับ โอเคนะครับต่อไปเป็นท่าที่เจ็ดนะครับจะเป็นการวอร์มหัวไหล่นะครับเราจะเพิ่มการย่ำเท้าอยู่กับที่ก่อนแล้วก็เพิ่มในการหมุนแขน ในการหมุนอย่าหมุน แรงมากเกินไปครับแต่เกิดการบาดเจ็บได้ย่ำเท้าตลอดหมุนแขน ค่อยๆเพิ่มความเร็วมากขึ้น นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นท่าที่สิบที่สิบนะครับเราจะยืดด้านข้างของตัวเองนะครับโดยเราจะยืน เท้าขวาไขว้เท้าซ้ายพร้อมใช้มือขวายืดไปฝั่งซ้ายเช็ค balance ตัวเองดีนะห้ามล้มนะครับพยายามเช็ค balance ทำสลับกันซ้ายไขว้ขวาบิดลำตัวไปด้านข้าง ยืดให้รู้สึกด้านข้างทำต่อเนื่องยืด ยืดให้สุด นี่นะครับไขว้ ยืดแขนให้สุด แขนอยู่ข้างหู โอเคนะครับ
สวัสดีครับโค้ชโฟกนะครับวันนี้โค้ชโฟกจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายในช่วงวันหยุดสงกรานต์นะครับโดยโปรแกรมการออกกำลังกายวันนี้จะเป็นวันที่หนึ่งนะครับเราจะเริ่มโปรแกรมด้วยการ movement นะครับทั้งอยู่กับที่และเคลื่อนที่นะครับโดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือขวดน้ำนะครับอย่างที่สองก็คือเชือกนะครับและเดี๋ยวเราไปพบในรูปแบบการออกกำลังกายในวันนี้กันนะครับ โอเคครับต่อไปเราเข้ามาสู่ช่วงการออกกำลังกายกันแล้วนะครับโดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ชิ้นแรกก็คือขวดน้ำนะครับโดยขวดน้ำนะครับเราจะกะระยะให้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับแล้วแต่สะดวกของน้องๆกันเลยนะครับโดยท่าที่หนึ่งที่เราจะมาออกกำลังกายในวันนี้นะครับก็คือท่าโรนีนั่นเองโดยเราจะให้เริ่มด้วยการย่ำเท้าอยู่กับที่แล้วค่อยๆเคลื่อนที่มาทางด้านหน้าแขนที่ทำเก้าสิบองศาพยายามดึงศอกไปทางด้านหลังเคลื่อนที่มาด้านหน้าจนถึงจุด mark ขวดน้ำแล้วเราค่อยๆถอยหลังลงไป ค่อยๆถอยหลังลงไปเลยการถอยหลังพยายามกะระยะตัวเองให้ดีค่อยๆถอยลงมา balance ตัวเองให้ดี ย่ำเท้าเคลื่อนที่มาต่อเนื่อง ปึ๊บทีนี้เดี๋ยวจะผมจะลองให้ลองดูด้านข้างครับเวลาย่ำเท้าย่ำเท้าด้านข้างดึงเข่าขึ้นเล็กน้อยพอปึ๊บแล้วก็ค่อยเคลื่อนที่ ย่ำเท้าแกว่งแขน โอเคครับ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะครับ ท่าที่สองคือท่า high knee นะครับ จะคล้ายๆกับท่าแรก หลักหลักการการ movement จะเหมือนกันนะครับ แต่เราแค่จะเพิ่มเข่าขึ้นมาให้สูงขึ้นครับ โดยการ movement high knee นะครับ เข่าเราจะสูงขึ้นมา เก้าสิบ องศานะครับ ดึงเข่าขึ้นมาสูงๆเลย แขนยังแกว่งในลักษณะเดิม ดึงศอกไปทางด้านหลัง เวลาถอยหลังต้องระวังกว่าท่าที่แล้วนะครับ เพราะเข่าเราสูงขึ้น เพราะฉะนั้นต้อง balance ตัวเองให้ดี พยายามเกร็ง core body ให้ดี พยายามขยับดึงเข่าขึ้นมาให้สูง แล้วเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้า เหมือนเดิมสวยมาก พยายามเข่าขึ้นมาสวยๆ เยี่ยมเลยปึ๊บแล้วถอยหลังลงไปดึงเข่าล็อก body ได้ดีมาก โอเค โอเคครับ ต่อไปนะครับ เป็นท่าที่สามนะครับ นั่นก็คือท่า hop ท่า hop นะครับจะมีลักษณะคล้ายๆท่ามาริโอหรือว่าน้องถ้าน้องๆเคยเล่นเกมมาริโอเนี่ยจะสังเกตว่าท่ามันจะคล้ายๆกันมาก โดยการทำท่า hop นั่นก็คือการก้าวขามาด้านหน้าพร้อมกับดึงเข่าขึ้นมาสูงๆก้าวขามาด้านหน้ายกเข่าขึ้นวางแขน แขนฝั่งตรงข้ามสลับกัน เวลาถอยหลังระวังเหมือนกันนะครับ พยายาม control balance ตัวเองให้ดีดึงเข่าขึ้นก้าวขามาด้านหน้าพร้อมดึงเข่าฝั่งตรงข้ามขึ้นมา เก้าสิบ องศา โอเค ท่าที่สี่นะครับคือท่า heel tap นะครับ โดยท่านี้นะครับเราจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่โดยที่ยังไม่ใช้อุปกรณ์นะครับ โดยท่านี้นะครับเราจะยก ยกเท้าขึ้นมา แตะที่ส้นเท้า เอามือแตะที่ส้นเท้า สลับข้างไปเรื่อยๆ มือฝั่งตรงข้ามแตะกับส้นเท้าฝั่งตรงข้ามนะครับ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เวลาแตะข้อควรระวังนะครับ คือต้องระวังนิ้วให้ดีนะครับ ถ้าเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วและแรงอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ ต่อไปนะครับคือท่าที่ห้านะครับ ท่านี้เรียกว่าท่า jumping jack บวก jab cross นะครับ โดยเราจะเริ่มจากการกระโดดตบหรือ jumping jack นะครับ แล้วบวกกับการต่อยซ้ายต่อยขวามาทางด้านหน้าข้างละสองครั้งนะครับทำต่อเนื่อง สลับกันต่อยสี่ครั้งแล้วพร้อมกับกระโดดตบ ไป โอเค ต่อไปเป็นท่าที่หกนะครับ ท่านี้เรียกว่า side jump นะครับ จะท่าจะคล้ายๆกับการ jumping jack นะครับ แต่เราจะเพิ่มในจังหวะที่กางขาเราจะก้าวขาไปทางด้านข้างนะครับ โดยการก้าวขามาทางด้านข้างในจังหวะที่เรากระโดดกางขาพร้อมตบมือปึ๊บ ปึ๊บสลับซ้ายขวาต่อเนื่อง ไป ต่อไปนะครับคือท่าที่เจ็ดนะครับท่านี้นะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือเชือกนะครับโดยท่านี้จะเรียกว่าท่า jump over นะครับโดยเราจะกระโดดขึ้นมาด้านหน้าพร้อมกับกระโดดถอยหลังแบบต่อเนื่องนะครับ ทีนี้จังหวะการกระโดดเราต้องระวังข้อเท้าตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าเป็นการจัมป์ต่อเนื่อง และที่สำคัญจังหวะกระโดดถอยหลังต้องโฟกัสร่างกายให้ดีนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดอาการล้มหรือว่าข้อเท้าพลิกได้อีกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่าที่แปดนะครับหรือว่าท่า scissor jump นะครับการกระโดดนะครับจะเหมือนการกระโดดสลับขาขึ้นลงสลับกันนะครับลักษณะคล้ายๆกรรไกรนะครับเราจะกระโดดสลับขาต่อเนื่อง เคลื่อนที่มาเราจังหวะกระโดดจะคล้ายๆกับท่าที่แล้วนะครับต้องระวังข้อเท้าตัวเองให้ดีและระวังการกระโดดด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการกระโดดต่อเนื่อง ต่อไปนะครับเป็นท่าที่เก้านะครับเราจะกลับมาเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับโดยท่านี้จะเรียกว่า squat jump นะครับโดยเราจะเริ่มจากการทิ้งก้นไปทางด้านหลังนะครับ ย่อขาลงพร้อมกระโดดและจัมป์กลับมาย่อเหมือนเดิมคล้ายๆท่า squat ย่อ jump ย่อ jump squat jump เคลื่อนที่ต่อเนื่องจัมป์ปึ๊บจังหวะกระโดดระวังเข่าด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่าสุดท้ายนะครับนั่นก็คือท่า back lunge นะครับโดยเราจะเริ่มด้วยการก้าวเท้าไปทางด้านหลังนะครับเข่าด้านหน้าให้ลงเป็นเก้าสิบองศาเข่าด้านหลังทิ้งลงแนวดิ่งลงมาตรงๆไม่บิดเข้าหรือบิดออกไปทางด้านข้างเยอะจนเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเกิดอาการบาดเจ็บเข่าได้ ก้าวลงต่อเนื่อง ปึ๊บเคลื่อนที่กลับมายืนที่เดิมแล้วเปลี่ยนท่า อย่างที่บอกนะครับระวังเข่าหน้านะเข่าหน้าไม่แทงมาทางด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ ปึ๊บ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการออกกำลังกายในวันนี้นะครับที่สำคัญนะครับน้องๆอย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันด้วยนะครับเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของตัวน้องๆเองส่วนคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปการออกกำลังกายในวันที่สองนะครับใน part power ของโค้ชอันดานะครับน้องๆอย่าลืมเตรียมความพร้อมกันมาให้เรียบร้อยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ